เอาเลยครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับใน map ทะเลทรายนะครับเป็นเซิร์ฟออนไลน์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการรวบรวมนะครับไดโนเสาร์ให้มากขึ้นครับตัวที่อยากจะจับในวันนี้ก็จะเป็นโมเรลาท็อปกับหมาป่านะครับเพราะว่าผมเจอหมาป่าสีส้มอยู่บริเวณทางด้านนู้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเลเวลเท่าไหร่แต่ที่อยากจะได้จริงๆก็เพราะว่าชอบสีสันมันมากกว่านะครับ คิดว่าลูกดอกที่มีตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ เดี๋ยวจะทำการ repair นะครับธนูก่อนดีกว่า โอเคตอนนี้ก็ repair ธนูเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวหาหมาป่าตัวสีส้มก่อนนะครับเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ หายไปไหนแล้วเอ่ย อยู่ไหนอยู่ไหน ขึ้นไปด้านบนแล้วเหรอหรือว่าลงมาด้านล่าง ทางด้านนี้ก็ไม่มีนี่แต่ว่าตอนแรกผมเห็นมันยืนอยู่คู่กันเลยนะครับสรุปเลยตัวสีส้มหายไปแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเดินหาเรื่อยๆครับ วันนี้เราจะเอาไปทั้งบ้านเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะต้องปักหลักนะครับอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งผมจะไปเรื่อยๆโอเคตามพี่มาน้องๆมาหลายๆตัวนี่แหละอุ่นใจแรปเตอร์ด้านหน้าพวกเราเตรียมตัวจัดการได้จัดการได้ลุยชาร์จเลย ผมอ้อมไปด้านหลังก่อนดีกว่ามั้ง อุ้ย โดนหนามไอตัวนั้นแน่นอนเลยหรือว่าหนามที่เรายิงใส่มันอ๋อหนามฝั่งเรานะครับ มันเดินติดตูดนิดนึงเดี๋ยวต้องเซตระยะ follow ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เซตก่อนตามพี่ไกลๆหน่อยน้องอย่ามาติดตูดพี่ ประมาณนี้ แล้วก็ไอตัวนี้ต่อเลยครับตัวนี้เป็นตัวผู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อนะครับให้ใช้ชื่อนี้ไปก่อนประมาณนี้ก็น่าจะได้ เดี๋ยวผมอ้อมมาด้านหลังแล้วก็สั่งให้มันตีดีกว่านะครับ ผมว่าเจ๋งกว่า โอเคพวกเราจัดการมัน เป็นการลุมครับผมเราต้องลุมสองด้านเรียบร้อยง่ายดาย โมเดลลาท็อปตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ อุ้ยเลเวล120ครับผม ถ้าจับตัวนี้ได้นี่บอกเลยว่าโหดแน่นอนครับชัวร์ๆ passive ก่อนดีกว่าผมว่าเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละโอเคครับ ไอหางตุ้มนั่นปล่อยไปไม่เป็นไรชิวๆ เอาโมเดลลาท็อปตัวนี้ก่อน ยิงไป กระทืบไปเลยเพื่อนกระทืบไปเลยเพื่อนเฮ้ยอย่ามากระทืบพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช้เทคนิคใช้เทคนิคยิงไปโอเคโดนอยู่ ได้อยู่ ติดไหมติดไหมติดเลยครับ ติดแล้วก็ยิงต่อ พวกนี้ส่วนมากถ้าเรา passive ไดโนเสาร์มันจะไม่ตีไดโนเสาร์เรานะครับ กระโดดยิงก่อนเฮ้ยไอตัวนี้มาเสือกอะไรเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยไม่เกี่ยว ตัวด้านหลังมาช่วยเพื่อนนะครับ ต้องการเลเวล120ตัวเดียวตัวอื่นไม่เอา อย่ามายุ่งกับพี่อย่ามายุ่งกับพี่เจอเทเลเบิร์ดพี่หน่อยจัดไปเลเวล4อย่าเสือกอย่าเสือกน้อง เดี๋ยวฆ่าตัวเลเวล4ก่อนนะครับ เดี๋ยวมั่วตัวไปหมดแล้วมันตามมาเยอะเกินตัวไหนเลเวล4ตัวนี้เลเวล4ตีเลเวล4ก่อนเอาให้ตายเอาให้ตายกัดไปกัดไปตายไหมตายไหมน้องเรียบร้อยไหมโอ้โหยังเหนียว เลเวล4ยังเหนียวมันเป็นคู่ผัวเมียกันนะครับเรียบร้อยครับเลเวล4ตายไปแล้วโอเค ทีนี้ก็จับกันต่อเลย กลัวตายวิ่งหนีไปแล้วครับผม อย่าวิ่งหนีไกล ตามยากแน่นอนเนี่ย ให้มันอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับแก๊งเรา โอ้โหมันวิ่งไปตกเหวแน่นอนเลยครับลักษณะนี้ ปล่อยมันไปก่อนดีกว่า ผมว่ามันตกเหวชัวร์ๆเลย จับไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวลองตามไปดูมันเรื่อยๆแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะจับได้หรือเปล่า ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ผมว่าหล่นเหวไปแล้วแน่นอนเลยเฮ้ยเราเจอคนนะครับผม เป็นนกของใครไม่รู้ครับมีที่ขี่มาด้วยครับ ถ้าเราจะบวกกับมันนี่จะได้หรือเปล่าเอ่ย ผมว่าน่าจะพอไหวอยู่มั้ง ไม่มีคนขี่ด้วยครับ ไปดูใกล้ๆดิ นกใครเอ่ย นกเลเวล42นะครับแก๊งเรามาแล้วนี่รออะไรล่ะเรามันคนเลวอยู่แล้ว จัดไปพวกเราถล่มมัน ลุมแม่งเลยลุมแม่งเลยจัดไป ฆ่านกมันก่อนฆ่านกมันก่อนถล่มมันถล่มมัน เดี๋ยวผมต้องลงไปยิงครับ สอยนกมันก่อนดีกว่าจัดไปมาสอยเลย เตรียมตัวตายได้เตรียมตัวตายได้หนูยิงไม่โดนว่ะ เดี๋ยวอย่าบังพี่อย่าบังพี่ เล็งใหม่เล็งใหม่ มุมนี้ได้อยู่โอเค ยิงไปโดนแล้วโดนแล้วครับหนึ่งนัดครับผม นกมันบินไวใช้ได้เนี่ย น่าจะเป็นสาย speed นะครับตัวนี้ อุ้ยโทนี่ดากอนตายไปก่อนนกมันจิกแรงว่ะ จัดไป ต้องเจอลูกดอกยาสลบ คนขี่ไม่รู้ไปไหนนะครับ ฆ่านกมันก่อนฆ่านกมันก่อน นกมันตีแรงมากครับผม ตีแรงแบบสุดๆเดี๋ยวจัดการสอยมัน บินไวด้วยครับผมก็เลยยิงยากเลยยิงไปโดนไปมึงต้องล่วงมึงต้องล่วง ล่วงไหม เราโหดกว่าอยู่แล้ว ยิงไป ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอเหนียวจริงๆครับผมตัวนี้ สลบก็ยากด้วยครับไม่น่าเชื่อเลย ปัญหาก็คือว่าแก๊งเราไม่ตีมันนี่ดิ เลยเสียทหารไปเลยนะครับ เทเลเบิร์ดผมหายไปแล้วโอ้โหเทเลเบิร์ดไปไหนวะ ทำไมมึงยังไม่หล่นอีกเนี่ยเฮ้ยยิงไป ยิงยากด้วยจัดไปโดนมาผมดีได้อยู่ ให้พวกเรา passive แล้วก็ยิงยังง่ายกว่าวะเนี่ย ไม่งั้นอย่างนี้ยิงยากครับ สลบยากจริงๆครับ อะไรจะสลบยากขนาดนี้แต่ว่าเลือดมันออกแล้วนะครับมึงตายแน่มึงตายแน่นอนเดี๋ยวก่อน เทเลเบิร์ดโดน raptor ฆ่าตายแล้วว่ะโอ้โห เทเลเบิร์ดดันไปโดน raptor ฆ่าตายนะครับ น่าจะเป็น raptor ป่าแน่นอนเลย นกมันจะตายเลยครับแต่ว่าไม่ยอมสลบครับผม ทำไมสลบยากขนาดนี้ก็ไม่รู้เนี่ย แปลกใจเหมือนกันครับมึงตายแน่มึงโดนกูสอยแน่โดนกูสอยแน่นอน อีกไม่กี่ทีมึงหล่นแน่อีกแป๊บเดียว อย่าขวางอย่าขวางเดี๋ยวพี่ยิงมันเอง หลบไปหลบไปไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงนี้โอเคได้กระทืบไปกระทืบไปจัดไป ลุยมันลุยมัน อีกนิดเดียวมึงร่วงแน่มึงร่วงแน่กูจะสอยมึงให้ร่วง อย่าบังอย่าบังโอ้โหบังจริงๆ สอยไป ปืนพังแล้วเดี๋ยวก่อน repair ปืนก่อน passive ก่อนดีกว่ามั้งรู้สึกไอ้พวกนี้ไม่ค่อยได้เรื่องเลยครับ ยิงเองดีกว่า ตามพี่มาตามพี่มาแล้ว มาด้านนี้มาด้านนี้ ให้มันมาหาพี่นี่เดี๋ยวพี่ฆ่ามันเอง มึงเดินมามึงเดินมา เดินมาทางนี้ จัดไปอยู่งี้ยิงง่ายกว่าครับ ยิงไปโดนอยู่ มึงวนไปเลยมึงวนไปเลยกูคอยยิงอยู่ ยิงไป โอ้ยังไม่ร่วงเลยว่ะ reload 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 ก่อนแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเลือดออกเลยครับแต่ไม่ยอมตายง่ายครับผม จัดไปโอเคได้เวลากระทืบมันกระทืบมันเลย ยิงต่อ ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอนี่โดนอยู่อุ้ยจิกแรงมากครับนกตัวนี้ ตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหมหลบเว้ยหลบเว้ยเข้ามาดิ เข้ามาดิเจอหอกหน่อยไหม เอาหอกเสียบหน่อยดีกว่าเข้ามาเข้ามามึงตายแน่มึงเล่นผิดรุ่นแล้วมึงเล่นผิดรุ่นแล้วเสียบเสียบเสียบมาดิมาดิ มึงตายชัวร์มึงตายชัวร์กระโดดเสียบ กระทืบมันกระทืบมันเอาให้มันตาย เร็ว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 กระโดดเสียบไปยังไม่ตายเหรอเหนียวเหรอเหนียวเหรอโอ้โหเหนียวมากครับผมตาย กระจุยครับ เป็นนกที่โคตรเหนียวแบบสุดๆเสียทหารไป2นายเลยนะครับ ไม่มีของเลยว่าแล้วที่ขี่มันนะ หรือว่าที่ขี่มันมาอยู่ที่ผมนะครับ ที่ขี่มันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ไอ้นกตัวนี้เป็นนกที่มีเจ้าของนะครับ damage เยอะมากมายอ๋อที่ขี่เข้ามาอยู่ในตัวจัมโบ้แล้วครับ โอเคไป จัมโบ้ก็เหลือเลือดเยอะแต่ว่าตีมันไม่โดนไงมันบินอยู่ครับผม โอเคได้อยู่ไม่เป็นไร ทหารที่ตายแล้วก็ปล่อยไปครับชิวๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ สรุปเลยโทนี่ดากอนนี่เป็นตัวกากนะครับตายง่ายมาก แป๊บเดียวตายเลย ไอ้นกตัวนี้ผมว่ามันน่าจะอัพมาเยอะแน่นอนเพราะว่าเลเวล42ไม่น่าจะตายยากขนาดนี้ครับ แล้วก็โดนลูกดอกยาสลบไม่สลบด้วย กว่าจะสลบก็นานนะครับ จริงๆเลเวล42นี่ถ้าเป็นนกป่าป่านนี้ก็10ลูกก็สลบเลยครับแต่ตัวเมื่อกี้นี่ โดนไปเยอะพอสมควรเลยไม่สลบด้วยแล้วก็ไม่ตายอีก อย่าปิดตูดอย่าปิดตูด โอ้โหมาปิดตูดอยู่ได้อะไรวะเนี่ย เซตระยะใหม่ ห่างๆเลยห่างๆเลยโอเคทั้งสองตัวนี้ห่างๆเลยนะครับ ไปพวกเราไปต่อ ผมว่ามันต้องมีคนขี่มานะครับไอ้นกตัวเมื่อกี้เพราะว่าตอนแรกที่ผมมาเล่นนะครับไม่มีครับผม แต่หาคนขี่ไม่เจอคิดว่าคนขี่น่าจะตายแน่นอนเลย ชัวร์ๆเลยครับ แต่มันไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครเพราะว่า เอาเซิร์ฟหลุด <laughs> โอ้ กูเด้งโอ้ซวย ซวยแน่นอนซวยแน่นอนโอเคกลับมาแล้วครับโชคดีที่ไม่เกิดปัญหารุนแรงเท่าไหร่ สามารถกลับมาได้นะครับแบบเร็วไว อากาศตอนนี้ร้อนมาก ด้านหน้ามีบ้านกากาของใครอยู่ด้วยไม่รู้ครับแล้วก็มีกรงขังด้วยโอ้โห ทำลายกรงมันก่อนเดี๋ยวมันใช้ในทางที่ผิดนะครับ ตีให้พังก่อนแล้วกัน มันจะตีแล้วพังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย จัดการจัดการจัดการ raptor เร็ว อันนี้ raptor ใครวะเนี่ยตายยากเหลือเกินจัดไปจัดไปเรียบร้อยอุ้ยพับเลย นั่นแหละดีมาก เพิ่ม damage ให้กับไอตัวนี้ก่อนดีกว่า damage แรงเป็นต่อครับแต่ถ้า damage เบานี่เสียเปรียบ โอเคไปพวกเรา ทุกอย่างโอเคแล้วตอนนี้ผมแปลกใจว่าทำไมบ้านหลังนี้มันใช้บ้านฟางก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเซิร์ฟแบบนี้นะครับมันสามารถที่จะฟาร์มของได้ง่ายมากทำไมมันสร้างบ้านฟางกากๆมาใช้วะเนี่ย มีครกเต็มไปหมดเลยครับ ชื่อว่า Tri of Jays โอ้โห เป็นไทกากๆสร้างบ้านมาก็สร้างกากๆกระทืบให้พังแม่งเลยนี่รกนัก ต้องเคลียร์รกเกินไปเกะกะคนอื่นเขาคนอื่นเขาจะได้มาสร้างต่อ พังแม่งเลย <laughs> โอ้พังด้วยความสะใจไดโนเสาร์เราตีตัวอะไรอยู่นะครับเมื่อกี้ ทีนี้มาด้านนี้ต่อเลยครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆดีกว่า ด้านนู้นรู้สึกว่าจะมีโมเรลลาท็อปด้วยนี่น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง raptor นี่ก็โอเค แต่ว่าขี้เกียจจับนี่ครับมันตายง่ายเกินไป ฆ่ามันเลยดีกว่า ผมว่าโมเรลลาท็อปนี่แหละเจ๋งสุด จัดไปเรียบร้อย ทีนี้เอาไอ้ตัวด้านหน้านี้ต่อเลยครับโมเรลลาท็อป เราจะฆ่ามันหรือเราจะจับมันดีเดี๋ยวต้องดูเลเวลก่อนนะครับ ถ้าเลเวลเยอะก็น่าสนใจ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะ32หรือเปล่ามองไม่ชัดเลเวล32นะครับเดี๋ยวปล่อยไปก่อนแล้วกัน มาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ติด bug อยู่พอดีเลยครับ ตัวนี้เวลเท่าไหร่ตัวนี้เวล4ติด bug อยู่ด้วยน่าสงสารตายไปแล้วกันโอเค จัมโบ้ตีเวล4ทีเดียวตายเลยแต่ว่าเมื่อกี้มันก็มีเลือดออกมานิดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนู้นบ้างเผื่อตัวนู้นจะเลเวลเยอะนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าที่ผมเห็นจะมีอีกประมาณ 2-3 ตัวนะ ลงตรงนี้เลย ตัวนี้เวลเท่าไหร่ เวล32อันนี้ตัวแรกที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับไม่ใช่เดี๋ยวขวางเดี๋ยวพี่แทงเลย มาดูตัวนี้ดิตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เลเวล16 16น้อยกว่า32อีก ผมว่าประมาณเลเวล32นี่ก็โอเคนะ ตอนนี้ narcotic เราก็มีอยู่นะครับ craft แค่ลูกดอกมาอย่างเดียว เอาลูกดอกมาก่อนโอเค craft ลูกดอกมาแล้วก็ทำเป็นลูกดอกยาสลบมานะครับ ประมาณนี้น่าจะพอ เดี๋ยวจับตัวนี้เลยครับ จับเพิ่มไว้ก่อน ตัวนี้หรือเปล่าที่เลเวล32เดี๋ยวดูใหม่ดิเพื่อความชัวร์ตัวนี้16ไม่ใช่ เอาเลยครับรู้สึกว่าในบริเวณใกล้ๆกันนะครับจะมีเลเวล68อยู่นะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะโอเคครับจัดไปเลยดีกว่า น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ตามพี่มาตามพี่มา ตามมาเลย เดี๋ยวหลบด้านหลังครับเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยมันหนีแล้วโดน2ลูกหนีเลยครับ หนีอย่างนี้ก็ต้องตาม ใครที่มันหนีนะครับเราจะต้องไล่ต้อนมันเฮ้ย raptor raptor นี่ป่วนจริงๆครับผม อุ่นวายอุ่นวายเสียบมาดิมายังไม่ตายยังเหนียวยังเหนียวเหรอเสียบหัวเสียบหัวมาดิมาดิเสียบไปเสียบไปฆ่าแม่งทั้งคู่นี่แหละมึงนี่ ไม่จับแล้วเว้ยหงุดหงิดหงุดหงิดตายไปซะ เอาให้ตายแม่งทั้งคู่ ขี้ขลาดนะไอ้พวกขี้ขลาดนี่ต้องฆ่าทิ้งใส่เสียบ ยังหนียังหนีอีก ตามไปฆ่ามันเสียบไปเสียบไปเสียบรัวๆกระหน่ำเสียบ เสียบแบบใส่อารมณ์เรียบร้อยโอเค เก็บน้ำมันก่อนดีกว่าเฮ้ยมังกรหรือเปล่าเนี่ยอ๋อผีเสื้อ เมื่อกี้ก็ตกใจหมดนึกว่าทางด้านนู้นมังกรนะครับสรุปเลยไม่ใช่ ไปกันต่อเลยดีกว่า ฆ่าทิ้งหมดละไม่มีตัวไหนที่มีประโยชน์เลยฆ่าไปแล้วกัน ด้านนู้นยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บเลเวลให้กับจัมโบ้ให้เยอะที่สุดก่อนดีกว่า ตอนนี้ร้อนมากถ้าเราได้เต็นท์จะดีมากครับไม่งั้นเราก็จะมองทางยากนิดนึง คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะไปไหนได้นะครับเดี๋ยวต้องสร้างเต็นท์มาก่อนนะครับ เต็นท์ตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดแทสไม่น่าจะหายากเท่าไหร่ ในตัวโมเดลลาท็อปนี่ก็น่าจะมีมั้งลองดูดิ มีแทสไหมมีอยู่โอเคครับสร้างเต็นท์มาก่อนนะครับผม วางเต็นท์ไว้ก่อนดีกว่า อากาศร้อนมากนี่มองทางยากเหลือเกิน ตรงไหนจะวางได้บ้างเนี่ยติดฐานของศัตรูนะครับโอเคตรงนี้ได้ วางไปก่อน เข้าทางด้านนี้แล้วกัน ไปหลบในเต็นท์กันก่อนเลยครับเอาเฮ้ยเมื่อกี้เข้าทางด้านหน้าไม่ได้สรุปเลยพอมาเปิดด้านหลังประตูด้านหน้าเปิดบ้าบอจริงเกมนี้ทีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็ไปพักฟื้นนะครับเพิ่มเติมสถานะที่ร้อนจัดนะครับตอนนี้ก็ร้อนน้อยลงมาแล้ว แต่ก็ไม่ถือว่าดีขึ้นครับยังร้อนอยู่ครับผม รู้สึกว่าน้ำจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ บริเวณนี้ผมค่อนข้างจะจำได้โอเคผมเจอน้ำเลยครับตรงไกลๆจุดนู้นก็มี1จุด จุดด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะมีมั้งใช่หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีเป็นบ้านคนนะครับ เดี๋ยวไปบริเวณแม่น้ำตรงนู้นเลยดีกว่า อีกหนึ่งตัววิ่งตามผมไม่ค่อยทันเนี่ยกระโดดลงทางนี้เลยแล้วกันครับ โอเค ปลอดภัยนะครับผม ไปกันต่อเลย จิงโจ้อย่าขวางอย่าขวางน้องอย่าขวางพี่ ขวางข้านะเว้ยบอกไว้ก่อน จิงโจ้วิ่งไวมากเลยครับไวสุดๆเลยเนี่ย อากาศโคตรร้อนเลยต้องการน้ำด่วนๆ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงแหล่งที่มีน้ำแล้วครับเดี๋ยวจะเติมน้ำให้กับจัมโบ้ก่อนเลยนะครับผม โอเคจัมโบ้เติมน้ำให้พี่หน่อยน้อง เติมน้ำไปเรียบร้อยครับ1ตัวเติมน้ำแล้วไอ้ตัวนู้นเติมยังตัวนู้นได้น้ำมา98ไปได้มาจากไหนเนี่ย ต้องพามันมาแช่น้ำก่อนนะครับถึงน้ำจะเต็มครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีบ้านคนเยอะมากครับแต่ละหลังก็แตกสลายขาดเละเทะหมดแล้วแทบจะไม่มีบ้านไหนที่ไม่แตกเลย เพิ่มน้ำหนักไปด้วยโอเค ลงน้ำเลยครับ เติมน้ำก่อน ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้ง ไม่ต้องลงไปลึกได้ไหมไม่ได้ครับต้องลงไปอีก งั้นลงไปแช่น้ำเลยแล้วกัน อะไรเนี่ยกินเหรอโอ้โหเวลามันกินนี่เดินไม่ได้เลยเนี่ย เอาเล่นน้ำไปเล่นน้ำไป พามันมากินน้ำครับผมมันจะได้เก็บน้ำให้กับเรา เอาให้มันเต็ม750ไปเลย ตอนนี้ผมก็ทำการเติมน้ำให้กับอูฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปลุยกันต่อเลยครับผม รอบนี้เราจะไปทางฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า พอหลังจากที่เราได้แช่น้ำนะครับความร้อนมันก็จะโอเคดีขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย ฆ่าตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าต้องตาย โอ้ยเลเวลน้อยแน่นอนครับโดน2ทีเลือดออกแล้ว ด้านหน้ามีบ้านคนนะครับมีพาราเซอร์อยู่1ตัวนะ ฆ่าพาราเซอร์มันเลยไหมจัดไฟมา เรามีคนแค่2คนไม่น่าจะสู้มันได้หรอกมั้ง พาราเซอร์เอาไปไว้บนบ้านเลยโอ้โหอะไรจะไปไว้สูงขนาดนี้ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจก่อนดีกว่าว่าพาราเซอร์มันเลเวลเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลเวลไม่เยอะนี่น่าจะไหวอยู่ ไปดูเลเวลแป๊บหนึ่ง อุ้ยเลเวล108เลยครับ แสดงว่าโหดใช้ได้ บ้านมันก็ไม่มีใครอยู่แล้วนี่หว่า ไม่จำเป็นต้องฆ่าครับผมมันไม่มีใครอยู่เลยครับ ถ้าเราไปฆ่ามันตอนนี้ก็เหมือนเป็นการทำร้ายจิตใจนะครับแล้วก็ซ้ำเติมมันมากกว่า ไปกันดีกว่าเอาละครับทีนี้ก็มาจับเป็นโมเลลาท็อปเพิ่มกันดีกว่านะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นผีเสื้อทางด้านนู้นก็ได้นะครับ ผมว่าผมลองจับผีเสื้อดูก่อนดีกว่ารอบนี้ผมจะไม่ยิงนะครับช่วงหัวแล้วครับ มีพายุทรายมาด้วยว่ะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาขอจับผีเสื้อก่อน ชิวๆพายุทรายอ่ะยิงไปยิงแบบเบาๆครับ รอบนี้ผมจะไม่ยิงค้างมากแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายซะก่อน จัดไป สลบไหมสลบไหมสลบไหม โอ้สลบยากใช้ได้นะครับผีเสื้อไม่น่าเชื่อเลย กระหน่ำไป ยังไม่สลบอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเลือดออกแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย ทำไมจะสลบยากขนาดนี้ฮะ อีกสักทีนึง ล่วงไหมล่วงไหม ยังไม่ล่วงเลย เหมือนมันใกล้จะตายแล้วโอเคเรียบร้อยครับสลบแล้วครับผม รอบนี้คิดว่าน่าจะจับได้แน่นอน ใส่เป็นเบอร์รี่ไปเลยครับเบอร์รี่อยู่ตรงนี้โอเค เบอร์รี่ดำรู้สึกว่าผมจะอยู่ในตัวจัมโบ้นะครับ เดี๋ยวต้องสร้างเต็นท์ก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนี้เราติดพายุทรายครับผม อันตราย เต็นท์เต็นท์เต็นท์โอเคเอามาหนึ่งอัน ทีนี้ก็หาจุดวางเต็นท์เลยนะครับ วางตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้พื้นที่ไม่ค่อยเรียบครับ เลยวางไม่ได้ เดี๋ยวลงมาวางด้านล่างก็แล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตรงนี้จะวางได้ จัดไป เข้าไปหลบในเต็นท์ก่อน โอ้โห วางได้แต่ก็หลบไม่ได้นี่หว่า หลบได้ไหม ได้อยู่มั้ง โอเค ได้เลยครับ ปลอดภัยแล้วครับผม เรียบร้อย จับผีเสื้อได้แล้วเช่นกัน โอเค จับง่าย จับง่าย คูณ 50 แบบนี้สบายๆ ชิวๆเลยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมา craft ที่ขี่กันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Lymantria ใช่ไหมโอเค เรียนรู้มาครับ แล้วก็มาลองดูกันว่า craft ได้เลยไหม craft ได้เลยนะครับ จัดมา 1 อัน เลเวลกลายเป็น 23 ผมไม่น่าจะขี่มันได้หรอกเนี่ย ใส่ที่ขี่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เพิ่มเป็นน้ำหนักไปเลยนะครับ น้ำหนักรัวๆเลย อย่างอื่นไม่ต้องครับผม damage ก็ไม่ต้อง เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวพายุทรายนะครับหายไปแล้วเราค่อยมาเจอกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้พายุทรายก็หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาบินขึ้นไปสำรวจนะครับ บ้านด้านบนกันดีกว่า รู้สึกว่าบ้านด้านบนนี้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับ โอ้โห สร้างได้แบบอลังการมากมาย แล้วรู้สึกว่าจะเลี้ยงมังกรไว้ด้วยนะครับ ไปหาเรื่องตายกันดีกว่า โอ้ ผมว่าได้ตายแน่นอนครับ ขึ้นไปด้านบนเนี่ย เดี๋ยวไปดูไกลๆครับ ไปดูใกล้ไม่ได้เพราะว่ามันมีป้อมปืนแน่นอน ขึ้นมาดูก่อน จริงๆแล้วถ้าจะทำลายบ้านมันก็แค่โค่น pillar นะครับ ทิ้ง มันก็จะเดินเชื่อมกันไม่ได้เลยครับ pillar จุดล่างสุดก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะถ้าเอาจริงๆครับผม ตอนนี้ผมก็เห็นป้อมปืนแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเตรียมการทุกๆอย่างเอาไว้แบบโอเคมากมายเลยเนี่ย บินขึ้นมาดูระยะนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ มีมังกรอยู่นะครับ ผมเห็นแค่ตัวเดียวนะ น่าจะมีตัวเดียวมั้ง จริงๆแล้วบ้านมันก็ไม่เท่าไหร่ แค่มีป้อมปืนเยอะเท่านั้นเอง นั่นคือลานจอดมังกรของมันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมจะแกล้งมันก่อนดีกว่า ไปตีท่อน้ำที่มันโยงท่อน้ำไว้ก่อนนะครับ <laughs> ไปทำลายท่อประปามันก่อนดีกว่า อันนี้คือสิ่งเดียวที่ผมทำได้ อุ้ยป้อมปืน ป้อมปืน อุ้ยหล่นหล่นหล่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พาราชูต พาราชูต อ๋อไม่ทันแล้ว เฮ้ยไม่ตายวะ <laughs> ไม่ตายเว้ยแต่ผีเสื้อตาย โอ้โหผีเสื้อหล่นลงมาแล้ว โอเค กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เป็นเพราะว่าเลือดเยอะนะครับ ผมอัพเลือดเยอะมามาก เลือดนี่ถ้าเกินแบบว่า 400 จะไม่ตายนะครับ เวลาตกจากที่สูง โอเค กูรอดมาได้เว้ย โอ้ย คนเหล็กเว้ย รู้หรือเปล่า รู้จักไหมคนเหล็ก ท่อน้ำบ้านมึงเตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวไปเอาจัมโบ้มาก่อนนะครับ ผีเสื้อนี่ช่างมันไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ป้อมปืนแม่งยิงไกลว่ะ ไอ้ป้อมที่2นะครับยิงไกลมาก ไม่ทันดูรู้ตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วตายซะก่อน ทีนี้ก็ได้เวลานะครับ แก้แค้นมันครับผม อาจจะเป็นการแก้แค้นที่มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ <laughs> เป็นการไปตีท่อน้ำแต่จริงๆเมื่อกี้ก็ที่ผีเสื้อเราตายก็ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธแค้นอะไรมันหรอก ชิวๆมากมาย ไปบินเล่นเฉยๆ แต่ว่าหลบปืนไม่ทันจริงๆ ปืนยิงแรงมากครับผม 2-3 ทีก็ตายแล้ว พอดีผีเสื้อเราเลือดน้อยด้วย ท่อน้ำมันอยู่ทางด้านนี้นะครับ เข้าไปหาพิกัดที่สามารถทำลายท่อน้ำมันได้ก่อนดีกว่า ผมว่ามันจะต้องล้อมรั้วหนามไว้แน่เลยเนี่ย น่าจะเข้าไม่ถึง แต่ต้องมาดูระยะใกล้ก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะทำลายได้ก็ได้ โอ้โหแต่บ้านตรงนี้นี่ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ มันมีบ้านด้านล่างอีกหนึ่งหลังนะครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่บ้านเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมีรั้วหนามกันเอาไว้ ในบ้านนั้นไม่แน่ใจว่าจะมีป้อมปืนหรือเปล่านี่ตีไป ผมดูแล้วบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเหล็กเยอะมากครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นบ้านของแอดมินหรือเปล่านะแต่ว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งเพราะว่าบางส่วนก็พังไปแล้วนะครับ แต่สร้างใหญ่จริงๆแล้วก็มีกองทัพทีเล็กเยอะแยะไปหมดเลยครับ ทั้งที่เซิร์ฟนี้มันมีทีเล็กน้อยแต่มันสามารถที่จะมีทีเล็กได้แบบเยอะแยะมากมายเลย มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่มันจะเป็นแอดมินนะครับ ขอดูชื่อมันแป๊บหนึ่งแล้วกัน ชื่อของมันก็คือ The Making เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทำลายท่อมันเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าทางจะสะดวกมากมายครับผม ป้อมปืนตรงนั้นไม่น่าจะยิงผมโดนหรอกมั้ง แต่ก็ไม่แน่ครับต้องลองดู เดี๋ยวเราจะไปแบบเรื่อยๆครับต้องระวังให้ดีครับผมผมเตรียมขวานไว้แล้ว ตีท่อน้ำมันก็พอแล้ววันนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก น่าจะได้อยู่มั้งโอเคไหมโอเคไหมตรงนี้ได้อยู่ เอาอันนี้แหละตีให้พัง ท่อน้ำมึงพังแน่น้ำบ้านมึงไม่ไหลแล้วโอ้โหมึงอาจฆ่าผีเสื้อกูเหรอฮะฆ่าผีเสื้อกูเหรอตีอันนึงตีอันนึง มึงมาซ่อมท่อประปาเลยมึงส่งคนมาซ่อมท่อประปาเลยมึงไม่จ่ายค่าน้ำ กูมาปิดน้ำบ้านมึงแล้วโอ้โหไปดีกว่าเอาแค่นี้พอ ทำอะไรไม่ได้มากครับได้แค่นี้แหละ พาราเซอร์ตัวนี้ก็ของบ้านมันนี่ว่า ล่อไปฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาดูใกล้ๆก่อนนะ เอาทั้งสองจุดเลยนะน่าจะคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่ากูต้องตีให้พังจัดไป พังไปแล้วครับ เอาให้พังให้หมด บ้านมึงทั้งสองหลังนี่แหละน้ำต้องไม่ไหลจัดไปมาเกลียนบ้างครับผม รู้สึกว่าเราทำอะไรแบบชิวๆมามากแล้วขอเกียร์หน่อยแล้วกัน นี่พาราเซอร์มานะครับ ลองดูดิว่าพาราเซอร์มันโหดหรือเปล่าเลเวล107จัดไปโหดไหม พาราเซอร์ passive อยู่นี่หว่า อ๋อพาราเซอร์มัน passive เอาไว้นะครับ ปล่อยมันไปแล้วกันนะผมพวกไดโนเสาร์ passive นี่ผมไม่อยากจะฆ่านะครับบอกตามตรงครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไง part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ